ลินิกกับโรงพยาบาลต่างกันยังไง คลินิกคือสถานพยาบาลที่เราเจ็บป่วยไปให้คุณหมอตรวจรับยาและกลับบ้านได้เลย แต่โรงพยาบาลมีหอผู้ป่วยเอาไว้ให้นอนพักรักษาตัว มีเตียงนอนผู้ป่วยซึ่งมีพยาบาลคอยดูแลเราในช่วงที่เรานอนพักค้างคืนได้ครับ เพราะฉะนั้นจะไปคลินิกหรือไปโรงพยาบาลขึ้นกับว่าคุณเจ็บป่วยหนักขนาดไหน ถ้าเจ็บป่วยหนักเล็กๆน้อยๆอาการไม่รุนแรงให้ไปคลินิกครับ เพื่อให้คุณหมอตรวจรับยาแล้วก็กลับไปดูอาการที่บ้านได้ แต่ถ้าคุณเจ็บป่วยหนักให้ไปโรงพยาบาลครับ เพื่อให้คุณหมอตรวจให้ละเอียด มีเครื่องไม้เครื่องมือตรวจเช็คเลือด เอ็กซเรย์ ตรวจละเอียดทุกอย่างว่าคุณมีอาการหนักแค่ไหน และมีหอผู้ป่วยสำหรับให้นอนโรงพยาบาลได้ด้วย เพื่อจะได้ดูแลรักษาคุณให้หายได้นะครับ เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพให้แข็งแรงดีที่สุดครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปทั้งคลินิก และก็ไม่ต้องไปทั้งโรงพยาบาลนะครับ